ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับเล่มที่ 2 วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการวัดน้ำหนักนะครับแล้วก็วันนี้จะเฉลยในหน้า 93 ถึงหน้า 95 ครับ ในเรื่องของการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรมาดูอันแรกกันนะครับ ข้อที่ 1 ครับ 13 กิโลกรัม 200 กรัมครับบวกกับ 8 กิโลกรัม 516 กรัม อันนี้ไม่มีปัญหา นะครับนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนว่า1 กิโลกรัมนะครับ1 กิโลกรัมมันเท่ากับ 1,000 กรัมหรือ1 กิโลกรัมมันเท่ากับ 10 ขีดนะครับ1 กิโลกรัมนะครับเท่ากับ 1,000 กรัม หรือเท่ากับ 10 ขีดนะครับ พอรู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มการบวกกันเนาะข้อที่ 1 ครับ 13 กิโลกรัม 200 กรัมครับบวก510บวก 8 กิโลกรัม 516 กรัมครับก็บวกธรรมดาเลยครับปกติเลย นะครับ0บวก6เป็น 6 0บวก1เป็น 1 2บวก5เป็น 7แบบนี้ไปเลยนะครับ3บวก8เป็น 11ทด1 1เป็น 2ครับได้ 21 กิโลกรัม 716 กรัม ถ้ายังไม่เกิน 1,000 นะครับไม่ต้องปัดมาเนาะ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ 23 กิโลกรัม 810 กรัมครับบวกกับ 2 กิโลกรัม 170 กรัมครับ0บวก0ได้ 0 ครับ7บวก1เป็น 8 8บวก1เป็น 9 ครับ3บวก2เป็น 5 ครับเป็น 2 25 กิโลกรัมครับ 980 กรัม ข้อที่ 3 ครับ ทีนี้หน่วยกิโลกรัมกับขีดนะครับ8บวก5ครับเป็น 13 9บวก2ครับเป็น 11ทด1 1เป็น 2 ครับ 21 กิโลกรัม 10 ขีดนะครับ 21 กิโลกรัม 10 ขีด21 กิโลกรัม 13 ขีดนะครับ เราต้อง ทุกๆ 10 ขีดนะครับ มันจะเป็น 1 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้น ปัดมานะครับ มาหน่วยกิโลกรัมคือบวกเข้าไป 1 กิโล นะครับ ก็จะเป็นจาก 21 กิโลกรัมครับ เป็น 22 กิโลกรัม 3 ขีดนั่นเองนะครับ ตอบ 22 กิโลกรัม 3 ขีดครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ 31 กิโลกรัม 7 ขีดครับ บวก 16 กิโลกรัม 6 ขีดครับ 7 บวก 6 นะครับ เป็น 13 แล้วก็ 1 บวก 6 เป็น 7 ครับ 3 บวก 1 เป็น 4 ทุกๆ 10 ขีดครับ ปัดมา 1 กิโลนะครับ ก็บวกเข้าไป 1 กิโล หรือ 48 กิโลกรัม 3 ขีดครับ ตอบ 48 กิโลกรัม 3 ขีด ต่อไปข้อที่ 5 ครับ 8 ตัน 515 กิโลกรัมบวก 2 ตัน 630 กิโลกรัมนะครับ นักเรียนต้องทราบว่า 1 ตันเนี่ยเท่ากับ 1,000 กิโลนะครับ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ 1,000 ปัดมาเป็น 1 ตันนะครับ บวกปกติก่อนนะ 5 บวก 0 ได้ 5 1 บวก 3 ได้ 4 ครับ 5 บวก 6 เป็น 11 8 บวก 2 เป็น 10 ครับ ได้ 10 ตัน 1,145 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นทุกๆ 1,000 ครับ ปัดมานะครับ ก็จะบวกเข้าไป 1 ตัน จาก 10 ตันก็จะกลายเป็น 11 ตันครับ หน่วยกิโลกรัมครับ ปัดไป 1,000 ก็จะเหลือแค่ 145 กิโลกรัม ตอบ 11 ตัน 145 กิโลกรัมครับ ง่ายๆ ไปดูข้อที่ 6 ต่อเลยครับ 14 ตัน 123 กิโลกรัมครับ บวก 27 ตัน 915 กิโลกรัมครับ 3 บวก 5 เป็น 8 ครับ 2 บวก 1 เป็น 3 9 บวก 1 เป็น 10 1,038 กิโลกรัม ต่อไปครับ 4 บวก 7 ครับ เป็น 11 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 เป็น 4 ครับ เป็น 41 ตันนะครับ 1,038 กิโล ทุกๆ 1,000 ครับ ปัดมาครับ บวกเข้าไป 1 กิโล 1 ตันนะครับ ก็จะกลายเป็น 42 ตันครับ เอาออกไป 1,000 ครับ เหลือ 38 กิโลกรัม ก็จะเป็น 42 ตัน 38 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ต่อไปครับข้อที่7ครับยังอยู่ในหน่วยตันกับกิโลกรัมนะครับบวกปกติเลย5บวก5เป็น10ครับทด1 7บวก2เป็น9เป็น10ครับทด1 6บวก3เป็น9เป็น10ครับ 1,000 กิโลกรัม ตันครับ8บวก2เป็น10ทด1ครับ8บวก1เป็น9เป็น10ครับ100ตัน 1,000 กิโลหรือนะครับปัดเข้ามานะครับ ปัดเข้ามา1ตันนะครับก็จะกลายเป็น101ตัน ก็101ตันนะครับออกไป 1,000 ก็เหลือ0แล้วนะครับ101ตัน หน่วยเป็นกิโลกรัมไม่มีนะครับ ต่อไปข้อที่8ครับ92ตัน718กิโลกรัมบวก18ตัน495กิโลกรัมครับ8บวก5เป็น13ครับทด1 9บวก1เป็น10เป็น11ทด1 7บวก4เป็น11เป็น12ครับ 1,213 กิโล2บวก8ครับเป็น10ทด1 9บวก1เป็น10เป็น11ครับ110ตัน 1,213 กิโลกรัมครับปัดมา 1 ตันนะครับก็จะกลายเป็น111ตันครับ213กิโลกรัม111ตันครับ213กิโลกรัมแบบนี้ ต่อไปมาดูเรื่องการลบบ้างนะครับ หน่วยกิโลกรัมกับกรัมครับอย่าลืมนะครับ1กิโลกรัมคือ 1,000 กรัมนะครับ มาดู13กิโลกรัม200กรัมครับลบ8กิโลกรัม750กรัมครับ200กรัมลบ750กรัมไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องไป กระจายนะครับ <coughs> กระจายหน่วยเป็นกิโลกรัมออกมา จาก <coughs> เอาออกมา1กิโลนะครับแต่1กิโลอ่ะมันคือ 1,000 กรัมนะครับมันบวกเข้าไป 1,000 นะจากเดิมมี200บวกเข้าไปอีก 1,000 กลายเป็น 1,200 นะครับ 1,200 กรัม นี้ลบ750ได้ละกิโลกรัมกระจายไป1กิโลนะครับก็จะเหลือจาก13เหลือ12นะครับ0ลบ0เหลือ0ครับ0ลบ5ไม่ได้ไปยืม2มาครับเป็น10นะครับ10ลบ5เหลือ5ครับอันนี้เหลือ1 11ลบ7ครับ11ลบ7เหลือ4เป็น450 2ลบ8ไม่ได้ครับไปกระจาย1มาเป็น12 12ลบ8ครับเหลือ4ก็จะเป็น4กิโลกรัม450กรัม ครับมาดูข้อที่2นะครับ96กิโลกรัม210กรัมครับลบ65กิโลกรัมลบ65กิโลกรัม370กรัมครับ210กรัมลบ370กรัมไม่ได้นะครับก็ต้องมีการไปกระจายในส่วนของหน่วยกิโลกรัมออกมาเนาะจากเดิมมี96ครับกระจายออกมา1กิโลกรัมนะครับหรือว่า 1,000 กรัมนะครับบวกเข้าไป จากเดิมมีอยู่แล้ว210ครับบวกเข้าไป 1,000 กลายเป็น 1,210 กรัมครับทีนี้ลบได้แล้ว0ลบ0ครับเหลือ0นะ1ลบ7ไม่ได้ครับไปกระจาย2มาเป็น11ครับ2เหลือ1 11ลบ7เหลือ4นะครับ <coughs> ทีนี้11ลบ3ครับตัวนี้เหลือ8ครับ96ครับเขากระจายไป1เหลือเป็น95ครับ5ลบ5เหลือ0 9ลบ6เหลือ3ครับ ตอบ30กิโลกรัม840กรัมครับ30กิโลกรัม840กรัมนั่นเอง ต่อไปข้อที่3ครับ ทีนี้กิโลกรัมกับขีด1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆ10ขีด ถ้ามีการกระจายก็คือ10ขีดนะ32กิโลกรัม0ขีดครับลบ12กิโลกรัม6ขีด0ขีดลบ6ขีดไม่ได้ครับกระจายมาจาก32เหลือ31ครับ กระจายมาหน่วยเป็นขีดคือบวกเข้าไป10ขีดนะ จากเดิมมีอยู่แล้ว0ครับบวกเข้าไป10กลายเป็น10ครับ10ลบ6ไม่ได้10ลบ6ได้แล้วนะครับ10ลบ6ก็เหลือ4นั่นเองนะครับ1ลบ2ไม่ได้ครับไปกระจาย3มาเป็น11ครับ3เหลือ2 11ลบ2เหลือ9นะครับและ2ลบ1เหลือ1ก็จะเหลืออยู่19กิโลกรัม4ขีดนั่นเอง19กิโลกรัม4ขีด ไปดูข้อที่4นะครับ127กิโลกรัม7ขีดครับ127กิโลกรัม7ขีดลบ36กิโลกรัม9ขีดนะครับ7ขีดลบ9ขีดไม่ได้เนาะไปกระจายหน่วยกิโลกรัมออกมาครับ จากเดิม127ก็จะเหลือ126นะครับ กระจายมา 1 กิโลกรัมหรือว่า 10 ขีดครับบวกเข้าไป 10 ขีดจากเดิมมีอยู่ 7 ครับ บวกเข้าไปเป็น 10 นะครับแบบนี้ โอเค 10 ลบ 17 นะครับ เป็น 17 17 ลบ 9 ได้แล้วนะครับ 17 ลบ 9 ก็เหลืออะไรเหลือ 8 เนาะ ทีนี้หน่วยกิโลกรัมครับ6ลบ6เหลือ 0 2ลบ3ไม่ได้ไปกระจายมาเป็น 12 ครับ12ลบ3เหลือ 9 เป็น 90 กิโลกรัม 8 ขีด 90 กิโลกรัม 8 ขีดนะครับ ไปดูหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับข้อที่ 5 18 ตัน 320 กิโลกรัมครับลบ 2 ตัน 755 กิโลกรัม อย่าลืมนะครับทุกๆ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลนะ1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลครับทีนี้ 320 กิโลมันลบ 755 ไม่ได้ไปกระจายออกมาจากหน่วยตันครับจาก 8 เหลือ 7 กระจายเข้ามา 1,000 ครับบวกเข้าไป 1,000 กิโลจากเดิมมีอยู่ 320 ครับ เพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็น 1,320 กิโลกรัมครับ0ลบ5นะครับ0ลบ5ไม่ได้ครับ ไปกระจาย 2 มาครับเป็น 10 อันนี้เหลือ 1 10ลบ5เหลือ 5 1ลบ5ไม่ได้เช่นเดียวกันไปกระจาย 2 มาเป็น 11 11ลบ5เหลือ 6 ครับ อันนี้ 3 เหลือ 2 เนาะ2ลบ7ไม่ได้ไปกระจาย 1 มาเป็น 12 12ลบ12ลบ7เหลือ 5 ครับ565 7ลบ2เหลือ 5 ครับเหลือ 1 เป็น 15 ตัน 565 กิโลกรัมนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 6 ครับ 54 ตัน 8 กิโลกรัมครับลบ 13 ตัน 617 กิโลกรัมครับ8ลบ600 ไม่ได้ครับไปกระจายหน่วยตันมาเลยจาก 54 เหลือ 53 ครับ บวกเข้ามา 1,000 กิโลนะครับ จาก 8 ก็จะกลายเป็น 1,008 กิโลกรัมครับ8ลบ7นะครับเหลือ 1 0ลบ1ไม่ได้ครับกระจายมาเป็น 10 เป็น 9 10ลบ1เหลือ 9 ครับ9ลบ6เหลือ 3 391 กิโลกรัมครับทีนี้หน่วยเป็นตันครับ3ลบ3เหลือ 0 5ลบ1เหลือ 4 ครับเป็น 40 ตัน 391 กิโลกรัม ไปดูข้อที่ 7 ครับ 72 ตัน 120 กิโลกรัมครับลบ 41 ตัน 897 กิโลกรัมครับ120 กิโลลบ 800 ไม่ได้นะครับไปกระจายหน่วยตันมาครับจาก 72 เหลือ 71 บวกเข้าไปครับ 1,000 กิโลครับ จาก120เป็น 1,120 ครับลบได้ละ0ลบ7ไม่ได้ครับกระจายมาเป็น10เหลือ1 10ลบ7เหลือ3ครับ1ลบ9ไม่ได้กระจาย1มาเป็น11 11ลบ9เหลือ2ครับนี้เหลือ0 10ลบ8เหลือ2 223 1ลบ1เหลือ0ครับ7ลบ4เหลือ3 30 ตันครับ223กิโลกรัม ข้อที่8ครับ92ตัน500กรัมลบ5ตัน895กิโลกรัมครับกระจายมาเนาะ เหลือ1บวกเข้าไปครับ 1,000 จาก500กลายเป็น 1,500 นะครับ0ลบ5ไม่ได้ไปกระจายมาเหลือ4เป็น9เป็น10 10ลบ5เหลือ5ครับ9ลบ9เหลือ0 4ลบ8ไม่ได้กระจาย1มาเป็น14ครับ14ลบ8เหลือ6 605 1ลบ5ไม่ได้กระจาย8มาเป็น11ครับเหลือ8 11ลบ5เหลือ6เหลือ8ก็คือ86ตัน605กิโลกรัมครับ ต่อไปข้อที่9 234กิโลกรัม340กรัมครับลบ97กิโลกรัม970กรัมครับ กระจายหน่วยกิโลกรัมมานะครับ1กิโลเท่ากับ 1,000 นะครับ บวกเข้าไป 1,000 กรัม จาก340ครับกลายเป็น 1,340 ครับ0ลบ0เหลือ0ครับ4ลบ7ไม่ได้กระจาย3มาเป็น14ครับอันนี้เหลือ2 14ลบ7เหลือ7ครับ12ลบ9เหลือ3นะครับ370 4เหลือ3เนาะ3ลบ7ไม่ได้ครับกระจาย3มาเป็น13นี้เหลือ2 13ลบ7ครับเหลือ6 2ลบ9ไม่ได้กระจาย2มาเป็น12ครับเหลือ1 12ลบ9เหลือ3เหลือ1 136กิโลกรัม370กรัม ต่อไปหน่วยเป็นกิโลกรัมกับขีดบ้างนะครับกระจาย8มาเหลือ7ครับ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนะครับบวกเข้าไป10ขีดจากเดิมมี6กลายเป็น16ครับ16ลบ8เหลือ8 7ลบ9ไม่ได้เนาะไปกระจาย9มาเป็น17นี้เหลือ8ครับ17ลบ9เหลือ8ครับ8ลบ8เหลือ0 5ลบ1เหลือ4ตอบ408กิโลกรัม8ขีดนั่นเอง ครับนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการบวกลบหน่วยน้ำหนักต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัม ขีดกรัมหรือว่าหน่วยเป็นตันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะ เฉลยนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ